สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Time นะครับเราไม่ได้จัดรายการนี้ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับเนื่องจากตอนนี้ห้องสตูดิโอนะแล้วเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับเหลือแต่ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกินความสามารถของผมนะครับก็ต้องรอคุณธนูเดินทางจากกรุงเทพลงมาช่วยเซตระบบทุกอย่างให้มันลงตัวนะครับ วันนี้ผมใช้กล้อง Sony แซด วี วัน นะครับแล้วก็ใช้ไมค์นะครับตั้งโต๊ะนะครับเป็นไมค์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับพี่น้องหลายท่านถามว่าอาจารย์ใช้ไมค์อะไรบ้างเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เห็นรูปว่าผมใช้ไมค์อะไรนะครับมีทั้ง Saramonic นะครับแบบไร้สายนะครับแล้วก็ไมค์แล้วก็ไมโครโฟนที่ มีคุณภาพสูงนิดหนึ่งพี่น้องครับถ้าเราอยากจะทำงาน ให้ออกมาดูดีเนี่ยพี่น้องครับก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่เรามีโอกาสได้ใช้เวลากับพระคำพระเจ้าในแต่ละวันจนทั้งผมเองมีโอกาสได้นำถ้อยคำพระเจ้ามาแชร์มาแบ่งปันพี่น้องทุกวันพี่น้องครับถ้าไม่ติดธุระใดๆที่มันเกินความจำเป็นพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องติดตามโซเชียลมีเดียนะพี่น้องติดตามผมผ่าน Facebook ใน YouTube ไลน์เสียงว่าผมจะมีงานออกใหม่ๆทุกวันเล็กสดใหม่ทุกวันนะครับเอาละพี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ Bible Time นะครับเรามาท่องสารบัญพระคัมภีร์ด้วยกันนะถือเป็นกฎกติกา เป็นกฎกติกามารยาทนะครับถ้าเข้ามาชมรายการของ HolyZone นะครับ Broadcast เราจะมีโอกาสได้ท่องสารบัญด้วยกันนะครับท่องด้วยกันครับพี่น้องครับหนึ่ง สอง สาม ปฐมกาลอพยพเลเวนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งซามูเอลสองซามูเอลหนึ่งพงกษัตริย์สองพงกษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงข้ามควรเอเสเคียลดาเนียลโอเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกา ยอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีทิตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็หนุนใจพี่น้องครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ของทาง Holy Zone Broadcast นะครับหนุนใจท่องสารบัญพีท่องให้คล่องให้ชำนาญและท้าทายคนอื่นให้ท่องด้วยนะครับ มาดูด้วยกันวันนี้พี่น้องครับข้อคิดหนุนใจจากการใคร่ครวญพระคำพระเจ้าเมื่อเราอ่านเมื่อเราศึกษาพระคำพระเจ้าแน่นอนพี่น้องครับเราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดขยายความคิดประทานความเข้าใจนอกจากเรานำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละวันเพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนึ่งนั้นจะนำอะไรให้บ้างคือ เราต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้างเราไม่ทราบเลยแต่ที่เรารู้คือถ้าเรามีพระคำพระเจ้าและบรรจุไว้ในใจของเราพี่น้องครับถ้อยคำพระเจ้าก็จะเข้ามาหล่อเลี้ยงให้สติปัญญาให้ความคิดบางครั้งเราเองก็ทูลขอถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้สึกปัญญาในการพูดในการประกาศในการสอนอื่นๆก็แล้วแต่พี่น้องครับแต่อย่างไรก็ตามขอให้เราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีความรู้ของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตท่ามกลางคนที่เชื่อในพระเจ้าและคนอีกมากมายที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้าวันนี้ผมเองก็มีข้อคิดพี่น้องครับในความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าอย่างถูกต้องผ่านการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตในเรานอกจากจะสอนความจริงแล้วพี่น้องครับทำให้เรามีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งนะทั้งพระบิดาพระบุตรและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ และจากความรู้ความเข้าใจในพระวจนะจะช่วยเราค้นพบความมั่งคั่งแห่งสติปัญญาพี่น้องครับอย่าลืมว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาเมื่อเรายำเกรงเราก็อ่านพระคำเราให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับอ่านทุกวันบำรุงเลี้ยงเหมือนที่พระเยซูก็ตรัสบอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำผมเน้นคำว่าทุกคำนะครับที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์มีหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อจะกี่คำนั้นผมไม่ได้นับพี่น้องครับแต่พระคัมภีร์หรือพระเยซูคริสต์ได้ตรัสสั่งว่าให้เราอ่านทุกคำ และพี่น้องคริสเตียนท่านใดที่ฟังผมอยู่แล้วยังอ่านพระคัมภีร์ไม่ครบเลยพี่น้องครับยังไม่จบแม้แต่รอบเดียว วันนี้ขอให้กลับใจใหม่พี่น้องครับตั้งใจนะอย่างจริงจังกับพระเจ้าขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราสามารถที่อ่านนะพระวจนะพระเจ้าจบปีละหนึ่งรอบพี่น้องครับปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีแล้วสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในจิตใจของเราเหตุผลเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะไม่ทำบาปกับพระเจ้าก็อยู่ในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ชัดเจนนะครับมีเหตุมีผลชัดเจนนะครับ นอกจากนี้พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่เราศึกษาในแต่ละวันเป็นเหมือนกับอะไรฮะเชื้อเพลิงสะอาดบริสุทธิ์พร้อมที่ขับเคลื่อนกำเนิดชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราในแต่ละวันเนี่ยผมเปรียบเทียบเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยผมยังผมขับรถนะครับก็ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะต้องเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีทำให้รถมีกำลังพี่น้องครับเราเติมเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดไปเจอน้ำมันที่มันไม่ดีไม่มีคุณภาพหรือค่าออกเทนมันต่ำระบบการจุดระเบิดต่างๆการส่งกำลังไปที่ล้อพี่น้องครับก็อาจจะด้อยประสิทธิภาพแต่ถ้าเกิดเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพที่ดีพี่น้องครับการจุดระเบิดการเผาไหม้ที่ดีก็ส่งกำลังไปยังล้อทั้งสี่ล้ออย่างมีพลังทำให้รถพุ่งทะยานไปข้างหน้าก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับพระคำพระเจ้าทุกคำทุกประโยคเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราอ่านเมื่อเราบรรจุพระธรรมพระเจ้าไว้ในใจของเราพี่น้องครับชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจเมื่อใจมีพลังแห่งพระคำพระเจ้าก็จะเป็นพลังที่สะอาดและก็บริสุทธิ์และขับเคลื่อนการมีชีวิตเราทุกๆวันเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า มารซาตานมันกลัวพี่น้องครับ มันไม่ต้องการให้คริสเตียนแต่ละคนพี่น้องครับ หรือคนทั่วๆไปรับรู้ถึงพลังปัญญาของพระเจ้าถูกต้องพี่น้องเพราะถ้าเกิดเรามีพลังปัญญาพระเจ้าโอกาสที่มันจะเข้ามาล่อลวงเราให้หลงเจินไปกับวิถีของมันนั้น มันทำไม่ได้นะครับเพราะเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเหมือนตอนที่มันพยายามที่จะล่อลวงพยายามที่จะทดลองพระเยซูนั้นในมัทธิวบทที่สี่สุดท้ายมันก็ต้องพ่ายแพ้ต่อแล้วครับพลังจากพระวจนะของพระเจ้านี่ก็เป็นข้อคิด นะครับทุกวันนี้คริสเตียนหลายคนต้องหลงเจินไปกับการทดลองของซาตานหลายคนล้มในความบาปไม่ควรจะทำพี่น้องครับแต่สุดท้ายก็ล้มลงไปพี่น้องครับแต่วันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับเราต้องมีพลังที่สะอาดมีฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระเจ้าเพื่อให้เพื่อที่จะทำลายยุทโธบายของซาตานซาตานมันวางแผนกันมันทุกวันมันมีแผนชั่วนะในที่มืดทุกวันแต่เมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจแผนชั่วมันก็ถูกเปิดเผยพี่น้องครับมันก็อายพี่น้องครับถูกไหมฮะเหมือนใครบางคนพี่น้องครับวางแผนจะทำอะไรอยู่ๆก็ถูกจับได้ประมาณนั้นนะครับเนี่ยมันเข้าเข้ามาเสี่ยมสอนเข้ามาที่จะใช้เล่ห์กลต่างๆทุกรูปแบบแต่เรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้ามันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาครอบงำเราได้เพราะเรามีความจริงเรามีความรู้ของพระเจ้าวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับความรู้ความจริงพระเจ้าก็จะเข้ามาบรรจุในเราได้ก็ต่อเมื่อเราต้องใช้เวลาในการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนอกจากนี้เราเองก็ต้องแชร์และแบ่งปันความจริงที่ก่อเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อช่วยคนอย่างมากมายให้หลุดพ้นจากอำนาจของซาตานให้หลุดพ้นจากอำนาจของความมืด ถูกต้องไหมพี่น้องเราเองต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวเรื่องนี้กับพระเจ้าเราถึงสามารถชี้แจงนะครับให้คนอื่นและอธิบายคนอื่นได้เข้าใจได้แต่ถ้าตัวเราเองพี่น้องครับยังขาดประสบการณ์เรื่องนี้กับพระเจ้าเป็นคริสเตียนแค่วันอาทิตย์อย่างที่บอกไว้พี่น้องครับไม่ได้มีประสบการณ์กับฤทธิเดชในในพระคำพระเจ้าไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการอธิษฐานวันนี้พี่น้องต้องกลับใจใหม่พี่น้องครับ ลองดูพี่น้องครับพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาสิทธิอำนาจพระเจ้าก็มอบกับเราในพระนามพระเยซูคริสต์เราต้องกล้าที่ฝึกและใช้สิทธิอำนาจของเราทุกๆคนที่พระเจ้าให้เพื่อช่วยคนอีกมากมายทั้งคนในครอบครัวเราด้วยบางคนยังไม่เชื่อในพระเจ้าใช่ไหมครับรวมทั้งเพื่อนบ้านและคนอีกทั่วๆไปทุกคนนะครับพี่น้องเอาเป็นว่ามนุษย์ทุกคนพระเจ้ามีพระประสงค์ทุกคนได้รับความรอด พระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์คนใดคนหนึ่งต้องพินาศในบึงไฟนรกเพราะมนุษย์ทุกคนถูกสร้างเป็นพระฉายของพระเจ้าแต่เนื่องจากมนุษย์ถูกล่อลวงด้วยเล่ห์กลของบาปพี่น้องครับเราต้องเป็นคนงานถูกเลือกไว้เป็นพิเศษเราเองก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนไทยอีกประมาณหกสิบกว่าล้านถึงเจ็ดสิบล้านคนที่กำลังรอการช่วยเหลือนี่เป็นภาพที่ชัดเจนมากนะครับ มาดูด้วยกันพี่น้องครับในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้ากล่าวว่าแต่ทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วชัดเจนไหมฮะเราถูกเลือกไว้แล้วโดยพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์เลือกเราแต่พระเจ้าเป็นผู้เลือกเราเป็นปุโรหิตหลวง เรื่องนี้ผมก็พูดบ่อยๆเกี่ยวกับปุโรหิตตำแหน่งปุโรหิตนี่หลายคนพี่น้องครับเป็นอีกมิติหนึ่งฝ่ายวิญญาณที่ทุกคนต้องเรียนรู้และเข้าใจนะครับว่าเราเป็นปุโรหิตหลวงนะครับ เป็นประชาชาติบริสุทธิ์ชัดเจนไหมครับพี่น้องเป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะโอ้โหข้อนี้ชัดเจนมาก เพื่อให้ทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์เห็นไหมมีเหตุมีผลอีกแล้วพี่น้องครับผู้ได้ทรงเรียกทั้งหลายให้ออกมาจากความมืด เข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ พี่น้องครับพระคำพระเจ้าชัดเจนนะครับเราถูกเลือกโดยพระเจ้าแล้วเราถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิตหลวงเราเป็นประชาชาติที่บริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อเราทั้งหลายประกาศพระบารมีพี่น้องครับก็เล็งถึงการประกาศนะในเรื่องข่าวประเสริฐประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าช่วยคนอีกมากมายออกจากความมืดเมื่อก่อนผมเองก็อยู่ในความมืด พี่น้องครับก็มีพี่น้องหลายคนที่เป็นคริสเตียนก็อธิษฐานเผื่อผมคุณครูเองนะที่โรงเรียนทางคริสเตียนก็ดีโรงเรียนบูรณะก็ดีผมก็เชื่อคุณครูที่เป็นคริสเตียนทุกคนก็อธิษฐานเผื่อศิษย์นะครับอยากเห็นศิษย์ทุกคนนะครับที่สอนอยู่นั้นนะครับที่เรียนอยู่นั้นพี่น้องครับอยากเห็นเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสู่ความสว่างในทางของพระเจ้าออกจากความมืดเห็นไหมออกจากความมืดไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์พี่น้องครับต้องเข้าใจนะครับทางพระเจ้าเป็นครับเป็นทางหรือวิถีทางการอัศจรรย์เพราะฉะนั้นเราต้องมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้าด้วยโดยเฉพาะยิ่งการดำเนินชีวิตในแต่ละวันพี่น้องครับในเรื่องการอ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าก็ดีการอธิษฐานก็ดีการประกาศเป็นพยานก็ดีพี่น้องครับทุกอย่างเราสามารถเก็บเกี่ยวการอัศจรรย์โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องครับในเมื่อเราเข้ามาเป็นชนชาติของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเราแต่ละคนไว้เป็นพิเศษเราใช้คำนี้นะครับไว้เป็นพิเศษเราทุกๆคนก็ต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจในสิทธิพิเศษที่เราทั้งหลายทุกคนมีด้วยเราถูกเลือกเป็นพิเศษไม่พอเรายังมีสิทธิพิเศษพี่น้องครับในวิถีของพระเจ้าเพื่อที่จะมีส่วนในการปฏิบัติรับใช้ร่วมกับพี่น้องธรรมิกชนอีกมากมายที่ถูกเลือกทั่วโลกเวลานี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับการประกาศในพระบารมีของพระเจ้าเป็นเรื่องความสว่างและความอัศจรรย์ของพระเจ้าตามแผนงานที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แล้ว พี่น้องครับเป็นการกำหนดโดยพระเจ้าพี่น้องครับ ไม่ใช่มนุษย์กำหนด แผนงานความรอดเป็นการกำหนดโดยพระเจ้าและเป็นวิธีการพระเจ้าเป็นเวลาของพระเจ้าเหมือนเราได้อ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าใช่ไหมครับวิธีการพระเจ้าที่จะส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นั้นให้ลงมาประสูติพี่น้องครับปฏิสนธิในครรภ์ของนางมารีอย่างอัศจรรย์เห็นไหมเริ่มต้นก็อัศจรรย์พี่น้องครับและสุดท้ายพี่น้องครับเราได้เห็นแผนงานพระเจ้าถึงแม้ว่าองค์พระเยซูคริสต์จะต้องทนทุกข์ทรมานพี่น้องครับอย่างแสนสาหัสก็ตามแต่ทุกอย่างต้องสำเร็จและเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้านะแผนงานของพระเจ้าผ่านองค์พระเยซูคริสต์สำเร็จเป็นไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ตรัสประโยคว่าสำเร็จแล้วอยู่ที่เราแล้วครับตอนนี้ผมเองเหมือนกันพี่น้องครับ ผมก็ขอต่อพระเจ้านะครับการที่ผมลงมารับใช้พระเจ้าในทางภาคใต้ดินแดนบ้านเกิดจังหวัดตรังและมีอีกหลายจังหวัดที่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องเดินทางไปเทศนาในที่ต่างๆก็ขอให้แผนงานของพระเจ้านะครับผ่านเทคโนโลยีผ่านสื่อโซเชียลมีเดียที่ผมได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้ามาร่วมๆยี่สิบกว่าปีนะครับขอให้สิ่งที่ผมทำนั้นประสบความสำเร็จเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และยิ่งกว่านั้นพี่น้องครับสิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะพี่น้องครับเราไม่มีสิทธิต่อรองนะครับพระเจ้าเลย พระเจ้าทรงเลือกเรียกเราพระเจ้าวางแผนงานไว้แล้วในแต่ละคนนะครับเราอาจจะถูกวางแผนงานไม่เหมือนกันอย่างเนี้ยอย่างผมก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง นะอาจารย์สันทัศน์ขุนหมุดก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งคุณธนูก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง แต่ละคนเป็นพระเจ้าวางแผนงานไว้แต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน แต่เป้าหมายเดียวกันพี่น้องครับเข้าใจนะครับและทุกคนก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระเจ้าของประทานแตกต่างกันตามชอบพระทัยของพระองค์ผมก็มีของประทานอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องเองก็มีของประทานอีกอย่างหนึ่งแต่เป้าหมายที่พระเจ้ามอบของประทานให้ประทานให้ก็เพื่อให้นำมารับใช้ร่วมกันเหมือนตอนที่ผมทำคลิปใช่ไหมครับเมื่อตะกี้นี้นะฮะที่ แพร่ภาพพี่น้องได้ดูผมก็เตรียมไมโครโฟนกับเก้าอี้ไว้คาดหวังว่าจะมีพี่น้องนะครับที่เล่นกีตาร์ได้ร้องเพลงนมัสการได้จะมาช่วยผมในช่วงที่ผมจัดกลุ่มอธิษฐานออนไลน์นะพี่น้องก็นี่เป็นการคาดหวังและอธิษฐานพระเจ้า เราขอคนงานจากพระเจ้านะผมตอนนี้ตัวคนเดียวเลยพี่น้องครับไม่ได้มีใครเข้ามามีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้านะครับในในห้องสตูดิโออย่างนี้ แต่ผมคาดหวังว่าสักวันหนึ่งก็จะมีพี่น้องนะครับอาจจะเป็นคริสตจักรใกล้เคียงคริสตจักรกลางนะครับบางคนอยากจะมามีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้าผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับเพื่อตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้า ผมไม่ทราบว่าแผนงานพระเจ้าแต่ละวันสำหรับผมนั้นมีอะไรบ้างเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้พี่น้องครับทุกวันนี้เขาเรียกวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงพี่น้องครับนาทีต่อนาทีก็ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ดูในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดพี่น้องครับข้อนี้ผมยกตัวอย่างบ่อยมากเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ด พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าชัดเจนนะครับพี่น้อง เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่ประทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับทุกครั้งที่ผมอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ทีไรนะครับก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเพราะอะไรครับเพราะมั่นใจว่าพระเจ้ารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับผม พระเจ้าเป็นผู้วางแผนไม่ใช่ผมเป็นผู้วางแผนแต่พระเจ้าเป็นผู้วางแผน ผมกำลังเป็นไปตามแผนงานของพระเจ้าพี่น้องครับกลับมาที่จังหวัดตรังมาอยู่กับคุณพ่อนะคุณพ่อก็เมตตาพี่น้องครับ งบงบประมาณนะครับส่วนหนึ่งให้ผมมา รีโนเวทบ้านริมคลองพี่น้องที่ติดตามข่าวผมมาตลอดก็เห็นว่าทุกอย่างเป็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าไม่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะไฟฟ้าหรือรถกระบะนะครับไฟฟ้าทาคาโน่นะคันเล็กๆที่คุณพ่อก็เมตตาผมอีกพี่น้องครับให้งบประมาณผมนะครับ ที่ซื้อรถตัวอย่างมาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจผมเองก็จะได้ทำธุรกิจนะเพื่อได้งบประมาณมาส่งเสริมงานพันธกิจที่ผมจะรับใช้พระเจ้าที่ภาคใต้ ทุกอย่างเป็นการจัดเตรียมอย่างอัศจรรย์ของพระเจ้านะครับพี่น้องครับด้วยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับทุกอย่างไม่บังเอิญแน่นอน ในเมื่อพระเจ้าเป็นผู้วางแผนงาน นะฮะทุกอย่างเป็นไปตามแผนงานของพระเจ้าตามเวลาของพระเจ้าด้วยวิธีการของพระเจ้าชัดเจนเลยครับพี่น้องตื่นเต้นไหมพี่น้องครับในแต่ละวันนะครับเราขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าผมขอบคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงช่วยสอนผมให้เข้าใจมากขึ้นถ้าในส่วนของการเรียนรู้พระคำและประสบการณ์การดำเนินชีวิตใหม่จนกระทั่งสามารถที่จะตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้า และแน่ใจว่าพี่น้องครับแน่ใจว่าอะไรครับมาดูด้วยกันในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่หกครับ ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่หกข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วจะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ถ้าผมอ่านโดยตัวตัวผมเองนะครับไปในพระคัมภีร์ข้อนี้ก็คือ ผมแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในชีวิตของผมจะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์พี่น้องก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้พี่น้องก็เอาตัวเองเข้าไปในข้อพระคัมภีร์นะครับจึงหนุนใจพี่น้องครับเราต่างก็มีสิทธิพิเศษมากมายในการเข้ามามีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าถูกไหมพี่น้องพระเจ้าทรงเลือกเรียกเรามาจากที่แตกต่างกันจากครอบครัวที่แตกต่างกันบางคนก็เป็นมิชชันนารีที่พระเจ้าวางแผนไว้ให้เดินทางเข้ามานะครับอย่างประเทศไทยเพื่อนำข่าวประเสริฐมาประกาศคนไทยถึงว่ามิชชันนารีหลายคนจะต้องเสียชีวิตระหว่างการเดินทางหรือถูกข่มเหงถูกเข่นฆ่าก็ตามแต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามแผนงานของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อเราเข้ามามีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าท่านในด้านความรู้ที่เราต้องได้รับทุกวันจากการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนเมื่อมาเป็นคนงานเมื่อมีงานต้องทำและงานเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเกี่ยวข้องกับสิทธิอำนาจและฤทธิ์เดชของพระเจ้าและเกี่ยวข้องกับคนทุกชนชาติโอ้โหพี่น้องครับนี่มันงานใหญ่เพราะฉะนั้นเราเองต้องมีความรู้ของพระเจ้านะเราถึงจะทำงานได้อย่างถูกต้องชัดเจนอย่าคิดเองเออเองสรุปเองไม่ได้พี่น้องครับทุกอย่างต้องดูตามแผนงานที่พระเจ้ากำหนดไว้โดยการอ่านและศึกษาถึงพระคำพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าทั้งกลางวันและกลางคืนตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับแล้วก็กอบด้วยฤทธิเดชของพระเจ้าโดยการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกทั้งเราแต่ละคนยังได้รับของประทานฝ่ายวิญญาณพร้อมทั้งความสามารถพิเศษด้วยขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับความสามารถพิเศษ ผมเองก็มีความสามารถพิเศษและของประทานด้วยที่พระเจ้าประทานกับผมเพื่อฮะเพื่อให้ผมสามารถที่จะตอบสนองต่องานรับใช้ทุกวันนี้ได้เช่นเดียวกันพี่น้องครับอย่า บอกว่าไม่มีของประทานนะครับ อย่าลืมว่าพี่บอกว่าเราทั้งหลายทุกคนมีของประทานอย่างน้อยหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นลองสำรวจเรื่องของประทานพี่น้องครับและความสามารถพิเศษที่พี่น้องมีนะครับอย่างน้อยก็ให้เข้ามามีส่วนนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับขอเพียงแต่เราใช้ของประทานอย่างถูกต้องความสามารถพิเศษอย่างถูกต้องเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเราก็สัมผัสได้ถึงความมั่งคั่งของพระปัญญาพระเจ้าที่ทรงประทานให้แก่เรา นะเพื่อช่วยผู้คนอีกมากมายที่ยังอยู่ในอานุภาพของมารร้ายทั้งคนในครอบครัวของเราและคนทั้งปวงอีกด้วย วันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าพระคำพระเจ้าที่หนุนใจเรานะครับที่เราถูกเลือกโดยพระเจ้าเราเป็นประชาชาติที่บริสุทธิ์เราเป็นธรรมิกชนถูกแยกออกมาเป็นพิเศษและพระเจ้าก็ใส่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้กับเราให้ความรู้ให้ความสามารถให้ของประทานต่างๆมากมายวันนี้จึงขอหนุนใจพี่น้องนะครับ ในเมื่อเราถูกเลือกและถูกเรียกแต่งตั้งแล้วนะครับโดยพระเจ้า เราเองก็ควรที่จะสัตย์ซื่อและจงรักภักดีต่อพระเจ้านะครับและขอพระเจ้าช่วยเราแต่ละวันนำเราแต่ละวันและประทานความสำเร็จให้กับเราในแต่ละวัน ทุกอย่างนั้นเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวเอาละพี่น้องครับก็ขอจบรายการ Bible Time เพียงเท่านี้เรากลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ